สุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตน สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องการปลดสามเจ้าคณะจังหวัดคือจังหวัดฉะเชิงเทรา ปทุมธานีและกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ สุชินอัคคชิโน กรรมการมหาเถรสมาคม และเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ได้แจ้งที่ประชุมมหาเถรสมาคมว่า มีการถอดถอนพระสังฆาธิการสามรูปออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด คือ หนึ่ง พระราชปริยัติสุนทร วัดโสธรวรารามวรวิหาร ออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วแต่งตั้งพระราชภาวนาพิธาน วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา สอง ถอดถอนพระธรรมรัตนาภรณ์ วัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานี ออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี แล้วแต่งตั้งพระราชสุทธิธรรมาจารย์ วัดประยูรธรรมราม เป็นเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี สาม ถอดถอนพระเทพสารเมธี วัดประชานิยม จังหวัดกาฬสินธุ์ ออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุต แล้วแต่งตั้งพระครูสุทธิยานโสพล วัดป่าบ้านนาขาม จังหวัดหนองคาย ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมพระครูสุทธิยานโสพล เป็นเจ้าคณะอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ฝ่ายธรรมยุต ประเด็นอยู่ที่ว่าพระครูสุทธิยานโสพลเป็นเจ้าคณะจังหวัด แต่มีพระญาณรักขิตแผนโสพโน ซึ่งเป็นเจ้าคุณสามัญเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ คือรองเจ้าคณะจังหวัดมีสมณศักดิ์สูงกว่าเจ้าคณะจังหวัดนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ